ทีนี้มาดูนะครับอ อย่างที่บอกวันนี้หลายคนตื่นมาก็จะต้องเปิดโทรศัพท์มาดูข่าวก่อนว่าตอนนี้ ผลการต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มีทั้งข่าวดีมีทั้งข่าวที่เรา ต้องแสดงความเสียใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพี่น้องทหารหาญที่สละชีพนะเพิ่มขึ้นนะอย่างที่เมื่อกี้ทาง โฆษกของศูนย์แถลงการร่วมเนี่ยนะครับของทุกเหล่าทัพเนี่ยนะแจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่าเราเนี่ยนะมีพี่น้องทหารหาญเนี่ยพลีชีพล่าสุดณขณะนี้เก้าท่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งเก้าท่านนี้มีใครบ้างนะครับ ท่านแรกเลยเนี่ยนะครับคือจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตนะครับสังกัดกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่หกโดนสะเก็ดระเบิดพื้นที่ฐานป้องไพรช่องบกนะครับ แล้วก็ท่านที่สองก็พลทหารวายุขวัญเสือจากกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ นะฮะโดนสะเก็ดระเบิดอาวุธวิถีโค้งที่พื้นที่ฐานปฏิบัติการสองสองห้าจังหวัดสุรินทร์ท่านที่สามสิบเอกชวกรเดชกุลทศจากกองพันทหารม้าที่สิบเอ็ดกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ได้รับบาดเจ็บจากเครื่องยิงลูกระเบิดในพื้นที่พระวิหารและก็ต่อมาเสียชีวิตนะครับท่านที่สี่ จ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลางสังกัดชพันหนึ่งรอประจำการที่ฐานแดนไกลช่องอานม้า ขณะที่แพทย์เองก็พยายามจะช่วยชีวิตเอาไว้นะครับแต่ว่าเสียเลือดมากทำให้ท่านเสียชีวิตระหว่างการนำส่งโรงพยาบาล ห้านะครับพลทหารเทิดศักดิ์ศรีราชัย สังกัด กรมทหารราบที่ยี่สิบสามนะครับรอยี่สิบสามพันสามกองพันสุรินทร์นะ พลีชีพในสมรภูมิปราสาทคณาท่านที่หกจ่าสิบเอกอนันดาอุดรนายทหารสังกัดกองพันสิงห์ศึกเป็นนักรบที่ภูมะเขือนะครับท่านที่เจ็ดพลทหารธนกรสิงหาชาติซึ่งเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับสังกัด กองกำลัง กองทัพภาคที่สองกองร้อยทหารราบที่สองหนึ่งหนึ่งกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งพลยิงลูกระเบิด และพลีชีพกลางสมรภูมิปราสาทตาเมืองธมนะครับจากการถูกสะเก็ดระเบิดของฝ่ายตรงข้าม ขณะที่ ท่านที่แปดนะครับพลทหารธนรัตน์จันประทัด กองกำลังรบกองทัพภาคที่หนึ่งกำลังพลสังกัดกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดตำแหน่งพลปืนเล็กนะครับ ที่ สมรภูมินะครับ บริเวณด่านบึงตะกวนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วและ ท่านล่าสุดซึ่งเราก็ อยากจะให้เป็นท่านสุดท้ายนะครับ ก็คือพลทหารชาญชัยพดุงโชค สังกัด กองพลทหารราบที่สิบเอ็ดตำแหน่งพลปืนเล็กกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กองพันทหารราบที่สามนะครับหรือว่ารอหนึ่งร้อยสิบสองพันสามโดนกระสุนวิถีโค้งจากฝั่งตรงข้ามนะฮะก็ขอสดุดีและก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติมิตรของบรรดาผู้กล้าทั้งเก้าท่านด้วยนะครับซึ่งทางราชการก็จะได้ดูแลนะครับเรื่องของอาการจัดการงานศพให้อย่างสมเกียรติแล้วก็เรื่องการดูแลครอบครัวนะครับสวัสดิการต่างๆอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยนะครับ